สวัสดีครับพบกับผมอาจารย์ภูมิการันตีเหมือนเช่นเคยนะครับคลิปนี้จะวิเคราะห์ดวงเด่นนะครับดวงที่จะมีโชคมีลาภงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับ ห้า วันเกิดจะมี ห้า วันเกิดใดบ้างเราไปติดตามรับชมรับฟังกันเลยครับ ห้า วันเกิดที่ผมจะวิเคราะห์ไว้วันเกิดแรกก็คือคนที่เกิดในวันอาทิตย์นั่นเองนะครับ ตำแหน่งของดาวอาทิตย์ในวันนี้ได้ตำแหน่งเป็นราชาโชค ราชาโชคแปลว่าอะไรก็แปลว่าโชคจากราชาโชคจากแผ่นดินโชคจากรัฐบาลก็ได้เพราะว่าราชาคือ พระเจ้าแผ่นดินโชคก็คือสิ่งที่ได้มานะครับฉะนั้นโชคจากราชาหรือชาชาโชคก็แปลว่าจะได้เงินจากแผ่นดินนั่นเองฉะนั้นคนที่เกิดในวันอาทิตย์ตอนนี้ดวงดาวของคุณเนี่ยโคจรตกในเรือนของดาวพุธซึ่งตำแหน่งดาวพุธเนี่ยกับดาวอาทิตย์ถือว่าเป็นดาวที่เป็นคู่มิตรกันส่งเสริมซึ่งกันและกันดีไม่ได้เป็นคู่กัดไม่ได้เป็นคู่ขัดแย้งไม่ได้มีเป็นคู่ศัตรูกันฉะนั้นดาวอาทิตย์ที่อยู่ในเรือนของดาวพุธย่อมต้องส่งผลดีต่อดาวอาทิตย์แน่นอนเพราะว่าส่งเสริมซึ่งกันและกันฉะนั้นดาวพุธที่เป็นเจ้าเรือนย่อมส่งผลดีต่อตัวของดาวอาทิตย์ฉะนั้นคนที่เกิดในวันอาทิตย์วันนี้คุณจะเสี่ยงโชคคุณจะซื้อหวยหรือคุณจะซื้อเลขอะไรก็แล้วแต่เนี่ยโอกาสที่คุณจะได้โชคได้ลาภมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้แต่ถ้าคุณอยากจะเสี่ยงโชคแล้วก็มองไม่ออกว่าตัวเลขเนี่ยจะเป็นตัวเลขอะไรนะครับผมขอวิเคราะห์ในเรื่องของดวงดาวสำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์ว่าดวงดาวที่ส่งผลดีต่อตัวคุณหรือตัวเลขที่จะให้คุณเนี่ยลองเอาไปเป็นไกด์ไลน์ลองเอาไป จับคู่ดูเนี่ยโอกาสที่มันจะออกเลขสามตัวนี้ก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้นะครับเลขที่ผมจะให้ไว้นั่นก็คือ เลขหนึ่งนั่นเองนะครับก็คือเลขของคนที่เกิดในวันอาทิตย์เลขตัวต่อมาก็คือเลขสี่นะครับก็ถือว่าดีเลยทีเดียวแล้วก็เลขตัวต่อมาก็คือเลขแปดนะครับฉะนั้นคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับเลขที่จะเป็นมงคลหรือเลขที่จะเสี่ยงโชคในงวดวันที่สิบหกมิถุนายนนี้นั่นก็คือเลขหนึ่งเลขสี่แล้วก็เลขแปดอย่าลืมนะครับเลขหนึ่งเลขสี่แล้วก็เลขแปดหนึ่งวันเกิดผ่านไปแล้วนะครับจะมีวันเกิดใดบ้างเราไปรับชมต่อกันเลยนะครับที่ผมวิเคราะห์ในเรื่องของดวงดาววันที่สองหรือวันเกิดที่จะมีโอกาสได้โชคได้ลาภนั่นก็คือคนที่เกิดในวันจันทร์นั่นเองนะครับ ดาวจันทร์หรือคนที่เกิดในวันจันทร์ตอนนี้มันได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรมหาจักรแปลว่าโรดผลพิสดารแปลว่าสิ่งที่ได้มา ไม่ทันคาดคิดไม่ทันคาดฝันและเผอิญตำแหน่งอยู่ในเรือนของดาวอังคารด้วยฉะนั้นบางทีดาวอังคารอาจจะโลดโผนพิสดารอาจจะ ซื้อเลขในเลขที่เรายังไม่คาดคิดหรือไม่คาดฝันหรือไม่ชอบหรืออยู่ดีๆมีคนขายลอตเตอรี่นะครับยัดเยียดเบอร์ให้เราช่วยป้าหน่อยช่วยลุงหน่อยนะครับบางทีเลขเหล่านี้ก็อาจจะเป็นเลขโชคลาภของคุณก็ได้คือจะซื้อแบบที่เราไม่ทันออชอบอ่ะหรือเลขที่เราจะซื้อเนี่ยเราไม่ชอบเลยมันอาจจะเป็นเลขเบิ้ลอาจจะเป็นเลขศูนย์หรืออาจจะเป็นเลขที่เคยออกแล้วเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเราไม่ชอบเลยแล้วก็ไม่อยากจะซื้อมันแต่ด้วยความที่เออโชคลาภมันอาจจะมาถึงมือของเราฉะนั้นโอกาสที่คุณจะได้โชคได้ลาภในวันนี้ก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้ฉะนั้นคนที่เกิดในวันจันทร์เลขที่เป็นมงคลหรือเลขที่ผมจะให้ไว้มีอยู่สามตัวใหญ่ๆนะครับสามตัวใหญ่ๆนี้ถ้าคุณไปเสี่ยงโชคคุณไปเล่นโอกาสที่คุณจะได้รางวัลได้โชคหรือถูกหวยก้อนใหญ่ก้อนโตมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอนนะครับเลขตัวแรกสำหรับคนที่เกิดในวันจันทร์ก็คือเลขสองนั่นเองหรือเลขประจำตัวของคุณเพราะว่าเลขนี้ได้ตำแหน่งที่ดีอย่างที่บอกไว้ตั้งแต่ตอนต้นนะครับเลขตัวต่อมาก็คือเลขศูนย์นะครับเลขตัวต่อมาก็คือเลขหกฉะนั้นเลขมงคลสำหรับคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับเลขที่คุณจะเอาไปเสี่ยงโชคหรือเอาไปจับคู่ก็ได้นะครับเลขที่จะออกหรือเลขที่คุณจะเล่นก็คือเลขสองเลขศูนย์แล้วก็เลขหกนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับเลขสองเลขศูนย์แล้วก็เลขหกนะครับก็ผ่านไปแล้วสำหรับสองวันเกิดนะครับแล้ววันเกิดวันที่สามจะเป็นวันอะไรเราไปติดตามรับชมรับฟังกันต่อไปเลยครับ คนที่เกิดในวันพุธแต่แบ่งเป็นวันพุธกลางวันกับกลางคืนแต่ผมจะวิเคราะห์ให้สำหรับวันพุธกลางคืนพุธกลางวันนะครับไม่ใช่พุธกลางคืนพุธกลางคืนนี่อาจจะยังไม่ใช่แต่ว่าพุธกลางวันเนี่ยโอกาสที่จะเลขเหล่านี้จะออกก็มีความเป็นไปได้ฉะนั้นดาวพุธหรือคนที่เกิดในวันพุธกลางวันเนี่ยมันได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีซึ่งเป็นตำแหน่งที่ดีเลิศเลยหรือเป็นตำแหน่งที่สูงสุดเลยทีเดียวฉะนั้นเลขสี่นะครับหรือดาววันพุธกลางวันเนี่ยโอกาสที่คุณจะได้โชคได้ลาภได้ทรัพย์ก้อนใหญ่ก้อนโตก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ฉะนั้นเลขสำหรับคนที่เกิดในวันพุธกลางวันก็มีอยู่สามตัวเช่นกันฉะนั้นสามตัวนี้คุณลองไป adapt ลองไปจับคู่หรือลองไป apply ดูนะครับว่าสามตัวนี้คุณจะชอบเลขอะไรแต่ถ้าชอบแล้วคุณเสี่ยงโชคคุณเล่นมันโอกาสที่จะออกเลขเหล่านี้ก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอนนะครับเลขตัวแรกก็คงไม่พ้นเลขสี่นะครับซึ่งถือว่าเป็นเลขประจำตัวของคุณด้วยนะครับเลขตัวต่อมาที่เห็นในดวงชะตานั่นก็คือเลขแปดนั่นเองนะครับแล้วก็เลขตัวต่อมาก็คือเลขสองนะครับสามตัวที่ผมให้ไว้สำหรับคนที่เกิดในวันพุธกลางวันเลขตัวแรกก็คือเลขสี่เลขตัวที่สองก็คือเลขแปดเลขตัวที่สามก็คือเลขสองนะครับเลขสี่ แปด สองนะครับสี่ แปด สองสำหรับคนที่เกิดในวันพุธกลางวันนะครับก็ลองเอาไปเสี่ยงโชคดูโอกาสที่เลขเหล่านี้จะออกก็มีความเป็นไปได้นะครับ ส่วนคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับก็ถือว่าเป็นวันเกิดที่จะมีโชคมีลาภนะครับคนที่เกิดในวันศุกร์ตอนนี้ดวงดาวหรือดาววันเกิดของคุณเนี่ยโคจรตกใน เรือนชะตาที่ดีเรียกว่าเรือนชะตาที่ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีซึ่งถือว่าเป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างจะสูงสุดมากเลยทีเดียวฉะนั้น คนที่เกิดในวันศุกร์หรือ คนที่เกิดในดาวศุกร์เนี่ยโอกาสที่คุณจะได้โชคก้อนใหญ่มีโอกาสบุญหล่นทับได้เป็นเศรษฐีถูกหวยรวยเบอร์นะครับมีโอกาสเกิดขึ้นได้นะครับฉะนั้นเลขที่ผมอยากจะให้ไว้สำหรับคนที่เกิดในวันศุกร์มีสามตัวเลขดังต่อไปนี้นะครับ ตัวเลขแรกที่ผมจะให้ไว้ก็คือดาวศุกร์หรือเลขหกนั่นเองซึ่งถือว่าเป็นเลขประจำตัวของคุณน่าจะส่งผลดีต่อตัวของคุณแน่นอนฉะนั้นเลขหกมาเป็นอันดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับเลขตัวต่อมาที่ผมเห็นก็คือเลขสามนั่นเองนะครับถือว่าเป็นเลขที่ให้คุณสำหรับคนที่เกิดในวันศุกร์แล้วก็ถือว่าเป็นคู่มิตรด้วยแล้วก็เลขตัวต่อมานั่นก็คือเลขเก้านั่นเองฉะนั้นเลขสำหรับคนที่เกิดในวันศุกร์เอาไปเสี่ยงเอาไปเล่นเอาไปจับคู่ดูก็มีอยู่สามตัวดังต่อไปนี้ก็คือเลขหกเลขสามแล้วก็เลขเก้าอีกหนึ่งครั้งนะครับเลขห หก เลขสามแล้วก็เลขเก้านะครับลองเอาไปเอ่อเสี่ยงโชคดูในวันนี้นะครับก็คือวันที่สิบหกมิถุนายนนี้ผมก็เพิ่งจะโพสต์ช่วงเช้านี้เองนะครับใคร ได้รับฟังคลิปของผมนี้ไปซื้อเลยหรือหาซื้อได้เลยนะครับสำหรับคนที่เกิดใน ห้าวัน ผ่านไปแล้วสี่วันเกิดนะครับอีกหนึ่งวันเกิดที่คุณจะมีโชคมีลาภเป็นเศรษฐีบุญหล่นทับนั่นก็คือคนที่เกิดในวันเสาร์นั่นเองนะครับคนที่เกิดในวันเสาร์ตอนนี้ดวงดาวที่โคจรในเรือนชะตามันได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีซึ่งซึ่งถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีที่สุดด้วยเช่นกันฉะนั้นคนที่เกิดในวันเสาร์ทุกคนเลยนะครับโอกาสที่คุณจะได้โชคบุญหล่นทับได้เป็นเศรษฐีนะครับมีโอกาสเกิดขึ้นได้และสามตัวเลขที่ผมอยากจะให้ไว้สำหรับคนที่เกิดในวันเสาร์ก็มีสามตัวเลขดังต่อไปนี้นะครับเลขตัวแรกก็คือเลขเจ็ดนั่นเองก็คือเป็นเลขวันเกิดของคุณนะครับเลขตัวที่สองนั่นก็คือเลขห้านั่นเองนะครับเลขตัวที่สามหรือตัวสุดท้ายนั่นก็คือเลขเก้านั่นเองฉะนั้นเลขสามตัวที่ผมอยากจะให้ไว้สำหรับคนที่เกิดในวันเสาร์นั่นก็คือเลขเจ็ดเลขห้าแล้วก็เลขเก้าอีกหนึ่งครั้งนะครับเลขเจ็ด เลขห้าแล้วก็เลขเก้านะครับก็ ห้าวันเกิดที่ผมวิเคราะห์ไว้ก็มีโอกาสที่จะได้ถูกหวยรวยเบอร์แต่อีกสามวันเกิดที่ผมยังไม่ได้วิเคราะห์ไว้นั่นไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีโชคแต่อาจจะมีโชคในวันถัดไปหรือในเดือนถัดไปก็ได้ฉะนั้นใจร่มๆนิดหนึ่งโอกาสที่คุณจะได้รางวัลจาก ช่องทางอื่นๆหรือได้โชคจาก ช่องทางอื่นๆเช่นผู้ใหญ่ช่วย กู้เงินกู้แบงก์กู้ธนาคารหรืออาจจะมีโอกาสได้เงินจากลูกหนี้หรืออาจจะลงทุนทำธุรกิจในช่วงนี้โอกาสที่จะได้เงินก้อนใหญ่ก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้แต่อาจจะไม่ใช่หมายถึงในเรื่องของการเสี่ยงเท่านั้นนะครับแต่ว่าสิ่งที่ผมวิเคราะห์ไว้ในคลิปนี้ถือว่าวิเคราะห์ตามหลักของดวงดาวที่โคจรอยู่ใน ท้องฟ้านะครับถ้าคุณคิดว่าเลขที่ผมให้เป็นเลขที่คุณก็ชอบอยู่ลองเอาไปเสี่ยงโชคดูโอกาสที่จะได้รางวัลก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้นะครับเอาละท้ายนี้แล้วนะครับก็ ท่านใดที่ชมคลิปของผมในครั้งนี้แล้วอยากจะให้ดูในเรื่องอื่นๆก็สามารถที่จะโทรเข้ามาปรึกษาพูดคุยเรื่องดวงชะตากับผมได้ที่หมายเลข ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า ศูนย์ หนึ่ง หก สาม นะครับ ไอ ดี Line horovip เจ็ดแปดเก้า นะครับค่าครูไม่แรงแล้วก็ไม่แพงรับรองว่าคำทำนายละเอียดแม่นยำชัดเจนอย่างแน่นอนนะครับท่านใดชมคลิปของผมในครั้งนี้แล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลข่าวสารอย่างทันท่วงทีและพบกันใหม่ในคลิปครั้งต่อไปโปรดติดตามกันเยอะๆนะครับสวัสดีครับ